โอ้ย คุณพระ
สวัสดีค่ะ พบกับยามในรายการ POP CULTURE ค่ะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ POP CULTURE ของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปสัมผัสเส้นทางแห่งศิลปวัฒนธรรมสายอีสานค่ะ ไปกันที่จังหวัดอุดรธานี เริ่มกันด้วยศาสนศิลป์ของที่นั่นค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะหลายๆ คนเรียกว่าสวรรค์บนดินกับวัดป่าภูก้อนค่ะ นอกจากจะมีสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ สมัยรัตนโกสินทร์ที่งดงามแล้ว ยังแฝงเอาไว้ด้วยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างเราไปติดตามกันเลยนะคะ
วัดป่าภูก้อน สวรรค์บนดิน ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสม ท้องที่บ้านนาคำ ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี อันเป็นรอยต่อแผ่นดิน 3 จังหวัดคือ อุดรธานี เลย และหนองคายครับ จากความซาบซึ้งและเห็นคุณค่าของป่าไม้ ที่ถือเป็นที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบาสิกาปิยวรรณวีรวรรณ บุคคลที่พร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพระพุทธศาสนาแม้แต่น้อย แต่ชีวิตต้องกลับตาลปัตรเมื่อเธอได้เห็นภาพของพระพุทธเจ้าขึ้นมาจริงๆ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเกิดความเชื่อในพุทธศาสนา และเกิดความรักหวงแหนป่า ถึงขั้นปฏิญาณว่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาป่าไว้ จนเกิดเป็นวัดป่าภูก้อน พุทธอุทยาน มหารุกขปาริชาติแห่งพุทธศิลป์ครับ
มีคนมาอยากจะทำ แล้วก็ทำไม่ได้เพราะยังหาคนแกะไม่ได้ ก็ล้มเลิกไป ทีนี้พอเจอคนแกะครั้งที่สองนี่เราก็ออกแบบสั่งหินอะไรกันเสร็จเรียบร้อย มันไม่ใช่ความคิดของย่าแต่เป็นความคิดของคนหนึ่งของลูกคนหนึ่ง เขาคิดจะทำเสร็จแล้วพอออกมาเรียบร้อยเจอคนทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ย่าก็มาเจอแบบคือไปสร้างโรงเรียน แล้วก็เจอภูเขาเป็นรูปพระนอน แล้วก็เลย เอาแบบนี้มา ซึ่งอาจจะทำให้เขาไม่พร้อมจะทำเมื่อเขาไม่พร้อมย่าก็ต้องทำเพราะเราพูดแล้วกับครูบาอาจารย์สองครั้งแล้วเราไม่ทำแล้วแม่ไม่รู้จะยืนตรงไหน ความละอายมันมีมากมันก็เลยต้องทำขึ้นมา หินนี่มาจากสาธารณรัฐอิตาลี ที่เหมืองคาราร่าเมืองไว้คาราร่าซึ่งเป็นหินอ่อนที่ดีที่สุดในประเทศในโลก ทองแดงที่อยู่รอบๆเนี่ย เป็นทศชาติเนี่ยชาติที่1พระชาติที่2ที่3จนถึงพระชาติที่10เนี่ย เอาทองแดงมาจากอิตาลีเป็นทองแดงที่ดีที่สุดในโลกเหมือนกัน แล้วคุณอันนี้ปรากฏขึ้นในผู้รู้หรือในหัวใจของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้เราควรจะตอบแทนคุณท่าน ด้วยการสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเป็นประจักษ์พยานในการรับรู้ในการกระทำทั้งปวงด้วยความเคารพ
ภายในวัดป่าภูก้อนนะครับ ถูกสร้างด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์สมัยรัตนโกสินทร์ มีประตูทางเข้าออกวิหาร3ด้าน ภายในถูกตกแต่งอย่างวิจิตรการตา มีการประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี ความยาว 20 เมตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาในปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งออกแบบและแกะสลักโดย ยอดศิลปินประติมากรหินของไทย อาจารย์นฤทธิ์รัตนวิมล ถือเป็นศาสนสถานที่แฝงเรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้า และสถาปัตยกรรมไทยไว้อย่างงดงามทีเดียวครับ
คือประเทศไทย เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ มหานครจังหวัดต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นจังหวัดที่ให้คุณทุกแขนง ทีนี้เราอยู่ในแผ่นดินกันเนี่ยอยู่ในประเทศเดียวกัน แล้วถ้าเราไม่ทำให้คนประเทศเราเนี่ยดู คุณว่าเขาทนได้เหรอเพราะนี่มันเป็นสมบัติของประเทศไทย เราสร้างเขาเนี่ยมันอยู่เกินอายุขัยของคนนะ เพราะคนเท่านั้นน่ะที่พุทธะบอกว่าจะเป็นพุทธะก็ได้ จะเป็นโจรก็ได้ เป็นขโมยโพยโจรก็ได้ ตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์นรกก็มี คนมีตังค์ไม่ใช้ตังค์ไปในทางที่ดี เขาเรียกคนมีตังค์ไหมล่ะ เขาเรียกคนรวย แต่เขาไม่เรียกเศรษฐี อย่างแม่นี่เขามีคนเขาพูดบอกว่าวัดเศรษฐี เราบอกจริง เพราะเศรษฐีจะมีเมตตากรุณามาก ถูกยกย่องจากพระมหากษัตริย์ เรานึกถึงคนอื่นแล้วว่า คนนั้นก็แก่แล้ว สร้างองค์นี้ขึ้นมาเนี่ยเขามาเห็นแล้วเขาน้ำตาร่วง เขาคิดถึงพระพุทธเจ้า เขาคิดถึงเอกอัครบุรุษรัฐ คือทำให้เราให้เขาเห็นความกตัญญูกตเวทีนั่นแหละลูก เขาก็มาเห็นการกตัญญูกตเวทีตอบแทนแผ่นดิน ตอบแทนดินฟ้าอากาศ อิฐทุกก้อนดินทุกกำคือประวัติศาสตร์ เลือดทุกหยดกระดูกทุกอัน ลมทุกๆหายใจ เราต้องคิดว่าเรามีบุญเท่าไหร่แล้วลูก ที่ได้ชีวิตในความเป็นมนุษย์สมบัติขึ้นมา
ด้วยความสง่างามและความศักดิ์สิทธิ์ของอาณาเขตพุทธอุทยานและป่าสงวนแห่งชาติ วัดป่าภูก้อนจึงเป็นที่สงบสัปปายวิเวก ควรแก่การบำเพ็ญภาวนารักษากายวาจาและจิตใจในกรรมฐานเป็นที่สุด ดังมีผู้ได้พบเห็นหลักฐานความอัศจรรย์ของธรรมชาติแห่งนี้อยู่เสมอ อีกทั้งปัจจุบัน วัดป่าภูก้อนดำรงคงอยู่ด้วยความสมดุลของป่าไม้ที่ทวีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกคืนวัน โดยบุคคลที่มีความศรัทธาและระลึกคุณของสรรพสิ่งทั้งหลายของชาติและแผ่นดินอันเป็นที่กำเนิดแห่งชีวิต โดยมีคุณของพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องสำนึก และมีพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่ชาวไทยทุกคนควรทดแทน เป็นกำลังใจส่งเสริมพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้ดำรงปฏิปทาของพระป่ากรรมฐาน เพื่อบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จนถึงที่สุดสืบต่อไปครับ
ย่าเห็นทุกคนในประเทศไทยเป็นญาติกันทั้งหมด อันนี้เป็นมรดกของญาติของพวกเราที่จะต้องเอามาพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญา ความดีต้องทำเอานะ ซื้อขายไม่ได้หรอกลูก
บรรยากาศของสวรรค์บนดินในวัดป่าภูก้อนนี้เหมาะแก่การฝึกกรรมฐานและเจริญภาวนาเป็นอย่างมากนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถเดินทางไปได้ค่ะ ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี แต่ว่าในช่วงหน้าเราก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ยังมีเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมกับสถานที่ต่างๆของที่นั่น จะเป็นอะไรอดใจรอสักครู่ค่ะ กลับมาอยู่กันต่อใน POP CULTURE ค่ะ ช่วงนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่มีการถ่ายทอดเรื่องราวและบรรยากาศจำลองผ่านเมืองจีนที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน เพื่อเป็นการให้เราได้รับรู้ถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตบรรพชน หลักปรัชญารวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งจะรวบรวมเอาไว้ได้อย่างงดงามและทรงคุณค่าแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมที่ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ก็คือศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน การจำลองเมืองจีนโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณศาลเจ้าปู่ย่า ตรงข้ามกับตลาดหนองบัว จังหวัดอุดรธานี ศูนย์รวมแห่งวัฒนธรรมจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีครับ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับได้สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นจุดศูนย์รวมแห่งการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม วิถีบรรพชน และหลักปรัชญาของประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดอุดรธานี และมีวงออเคสตราจีนวงแรก และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี มีนักดนตรีกว่า 120 ชีวิต และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมากมายครับ
ที่นี่คือมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีค่ะ เป็นการรวมตัวของคนจีนที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานี สร้างในส่วนขององค์กรขึ้นมาเพื่อให้เกิดสาธารณกุศลให้กับจังหวัดนะคะ ในส่วนของมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีเราสร้างขึ้นมา 2 สิ่งหลักๆ เลยที่เป็นหน้าเป็นตาของเราก็คือ 1 ก็คือศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน คือที่บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเป็นแหล่งรวบรวมเรื่องราวของชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานี การเข้ามา รวมถึงคำสอนประวัติความเป็นมาเรื่องราวความกตัญญูต่างๆ และอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆก็คือในส่วนของวงออเคสตราจีน วงออเคสตราจีนวงนี้เป็นวงออเคสตราจีนที่เป็นเด็กและเยาวชนในจังหวัดอุดรธานีทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของสถาปัตยกรรมนี่ชัดเจนมากเลย เราต้องการให้เป็นลักษณะแบบเข้ามาเนี่ยนึกว่าอยู่ประเทศจีนเลย ไม่ว่าจะเป็นในตัวของอาคารในตัวของสวนจีนเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องราวของพันไม้จีน ความสวยงามที่คนเข้ามาจะพบปะได้ว่าโอ้โหเป็นธรรมชาติมากๆ ที่สำคัญก็คือเราเน้นเรื่องราวของฮวงจุ้ย ความเหมาะสมความเชื่อ ความเป็นมงคล คือสวนไม่ได้สวยอย่างเดียว สวยแล้วก็จัดวางด้วยความเหมาะสมความเชื่อของชาวจีนก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วยค่ะ
บรรยากาศภายนอกมีการตกแต่งสวนแบบจีนโบราณ มีน้ำพุ รูปแกะสลัก และดอกไม้นำเข้ามาจากประเทศจีนอย่างมากมาย เปรียบดังกับกำลังเดินขึ้นสู่สวงสวรรค์ เหมือนกับที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์จีนต่างๆนั่นเองครับ เมื่อเราเดินเข้าไปในตัวอาคารนะครับ จะพบกับการตกแต่งด้วยไม้มงคลของจีนที่สวยงาม ตั้งแต่ต้นเครามังกร ต้นหลิว ต้นไผ่ดำ ประทัดจีน หงฟู่ บีโกเนีย โป๊ยเซียน พุทธ เทียนหอม ที่รายล้อมรอบสระบัว และบ่อปลาคาร์ฟจักรพรรดิ อีกทั้งยังมีคติธรรมเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับ 24 ยอดกตัญญู และมีการจัดแสดงสวนคุณธรรมพันปี 24 กตัญญู ส่วนในอาคารมีการตกแต่งแบบสถาปัตยกรรมจีน แบ่งเป็นห้องจัดแสดงต่างๆมากมาย อาทิ การจัดแสดงเรื่องราวของคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีเมื่อกว่า 120 ปี การจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาวจีน การจัดแสดงเรื่องราวของมหาบุรุษปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ชาวจีนที่มีนามว่าขงจื้อครับ
และอีกหนึ่งส่วนสำคัญมากๆก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์อีกหนึ่งส่วนก็คือเป็นบริเวณอาคารชั้นใต้ดิน เรายกเอาท่านมหาปราชญ์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้รับการยกย่องและยอมรับในระดับโลกเลยคือท่านขงจือที่คนไทยติดปากนั่นเองค่ะ เพราะว่าท่านมีในส่วนของ คำสอน เรื่องราวของคำสอน เรื่องราวของความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรม จริยธรรม ความกตัญญู การเมืองการปกครอง ปรัชญาความรู้ต่างๆ ครบทุกด้าน และสามารถนำมาปรับใช้ได้จริงในชีวิตจริง เรามีการเปิดสอนภาษานะคะ เปิดสอนภาษาให้กับคนที่สนใจฟรี เป็นภาษาพื้นฐานในการสนทนา ไม่ใช่แค่ภาษาจีนนะคะ เราเป็นภาษาอาเซียน ก็คือ เราได้ทำความร่วมมือกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานแห่งของจังหวัดอุดรธานี เพื่อจัดส่งวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถด้านภาษาหลาย ๆ ภาษาเข้ามา เราเป็นแหล่งที่เปิดให้การเรียนรู้รวมถึงเป็นการจัดประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ได้ที่นี่ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นอกจากความสวยงามจากการตกแต่งและจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศจีนแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่ขาดไม่ได้สำหรับประเพณีดื่มชาในจีนที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน การเลี้ยงน้ำชาจึงเป็นประเพณีของชาวจีนที่พอมีแขกมาเยี่ยมที่บ้าน เจ้าของบ้านก็จะรีบชงชาที่มีกลิ่นหอมและดื่มชาไปพร้อมๆกับการพูดคุยในบรรยากาศสบายๆครับ
การจิบชาดื่มชาก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ชาวจีนเนี่ยเขามีการ ทำกันมาตั้งแต่รุ่นของโบราณตั้งนานแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าหนึ่งคือเป็นการจิบชาเพื่อสุขภาพด้วยนะคะและอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่ในศูนย์วัฒนธรรมก็คือเรามีในส่วนของร้านน้ำชาร้านน้ำชาของเราชื่อร้านน้ำชาผิงอันค่ะให้บริการน้ำชากาแฟรวมถึง มีซาลาเปาไส้ลาวาซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เช่นกันค่ะแล้วที่สำคัญเลยชาจีนเนี่ยค่ะของเราเนี่ยเป็นชาที่เรานำเข้าเป็นชาอูหลงค่ะแล้วก็มีรสชาติที่ทานง่ายรวมถึงมีหลายๆประเภทให้เลือกด้วยที่สำคัญเป็นเพียงร้านน้ำชาร้านแรกแล้วก็ตอนนี้เป็นเพียงร้านเดียวในอุดรธานีที่เปิดให้บริการค่ะ
และเมื่อมาเยือนเมืองจีนโบราณแห่งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือการสักการะบูชาศาลเจ้าปู่ย่าศาลเจ้าริมแม่น้ำที่ใหญ่โตและก็สวยงาม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของศูนย์วัฒนธรรม โดยมีความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ว่าหากมาขอสิ่งใดก็มักจะสมปรารถนาตามที่ขออยู่เสมอครับ นับเป็นสถานที่สำคัญของชาวอุดรในการบูชาเป็นอย่างมาก และหากใครที่อยากมาสัมผัสถึงเรื่องราวทางเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมจีนนะครับ ก็สามารถมาได้ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน จังหวัดอุดรธานีครับ
นับว่าเป็นการรวบรวมวิถีชีวิตของบรรพชนและถ่ายทอดออกมาได้เหมือนจริงและสมบูรณ์จริงๆนะคะกับการจำลองบรรยากาศที่เมืองจีนโบราณนี้ค่ะและคุณผู้ชมสามารถไปสัมผัสเรื่องราวดีๆนี้ได้ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะหากมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมก็อย่าลืมแวะไปสถานที่2แห่งนี้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะแต่ว่าเรื่องราวดีๆของศิลปวัฒนธรรมบันเทิงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศก็ยังมีเรื่องราวดีๆนี้อีกเยอะแยะมากมายและกลับมาติดตามกันได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ใน POP CULTURE แล้วคุณจะรู้ว่าศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อและล้าสมัยอีกต่อไป สวัสดีค่ะ